สวัสดีครับช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้เราก็มาตามหาตัวเลขตัวเด็ดนะครับที่วัดปู่ไชยวานนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้เราก็มาดูตัวเลขกันนะครับว่าหลวงปู่ไชยวานจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับหลังจากที่งวดที่แล้วนี่โอ้โหเจ็ดสองเข้าเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองว่าปู่จะเขียนตัวใหม่ให้หรือยังนะครับ นี่ครับอันนี้ก็บริเวณวัดนะครับผม บริเวณวัดปู่ไชยวานนะฮะ งวดก่อนก็เข้าเต็มๆนะครับเจ็ดสอง ตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยงนะครับมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะฮะ ขอให้ทุกท่านพิจารณานะครับ ตัวเลขของแต่ละสำนักมารวมกันมาพิจารณาดูว่าตัวไหนที่ท่านชอบที่ท่าน มักนะครับเอามารวมกันเอามาพิจารณาดูว่าตัวไหนที่ท่านชอบค่อยลงมือซื้อ ใครที่ชอบลงทุนเรื่องตัวเลขนะครับให้พิจารณาดูนะฮะ ตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยง มีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุด เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับว่าตัวเลขปู่จะ ตัวไหนหรือว่าท่านยังไม่เขียน เดี๋ยวมารับชมดูนะครับ
เดี๋ยวมารอลุ้นดูสักหน่อยนะครับว่าหลวงปู่ท่านเขียนหรือยัง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับว่าหลวงปู่จะเขียนตัวไหนนะฮะว่าจะถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับเดี๋ยวเชิญเลยนะครับเราเจอเบิกทรัพย์นาคีแล้วครับเราไปดูก่อนนะฮะ ปู่ก็เขียนใส่กระดานไว้แล้วนะครับบนสี่ห้าหนึ่ง ห้าสองแปด ห้าหนึ่งสองแปดวิ่งห้านะครับ ล่างนี่ก็สามเก้า สามเจ็ด สองเจ็ด วิ่งสามนะครับ มาแบบด่วนๆเลยนะฮะงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ เอฟ ซี ท่านใด ชอบตัวเลขก็รีบไปซื้อเลยนะครับ หรือว่าท่านใดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอตัวเลขนะฮะ สี่ห้าหนึ่งห้าสองแปดห้าหนึ่งสองแปด วิ่งห้า ล่างก็สามเก้าสามเจ็ดสองเจ็ด วิ่งสามนะครับ